ท่อ ID ท่ออินเตอร์นะครับ รวมถึงเล่นมี regulate นะครับ มี wastegate นะครับ แล้วก็เป็นกองเห็ดนะครับ มารีวิวคันนี้นะครับ Toyota Vigo นะครับ TRD นะครับ ปี 2015 นะครับ ราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันก่อนนะครับ ว่ามีลูกเล่นและออปชันอะไรบ้างนะครับสำหรับ TRD คันนี้นะครับ สเกิร์ตหน้า TRD แท้จากโรงงานนะครับ และมุมซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นกระจกมองหลังนะฮะ ติดมาจากโรงงานเลยตรงนี้ ด้านข้างนะครับก็มาดูที่ล้อนะครับ ล้อเป็นล้อแม็กสีดำนะครับ พร้อมกับยางนะหนาๆประมาณนี้เลยนะครับ ยางตัวนี้เป็นยางปี 2018 นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีกล้องถอยมาให้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ของวิโก้จะอยู่ตรงกระบะท้ายนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีท่อมาให้นะครับ 1 เส้นนะครับ เป็นท่อปลายได ของเจ้าวีโก้คันนี้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ภายในนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยมาดูที่พวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ส่วนหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอประมาณ 6 นิ้ว สามารถเล่น CD ได้ DVD ได้บลูทูธได้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ฝาครอบหน้าจอก็จะเป็นลาย Kevlar ส่วนถัดมาก็มาดูที่เบาะนะครับ เบาะตัวนี้เป็นตัว TRD นะครับ ของเราหุ้มมาให้แล้วเป็นเบาะหนังนะครับ พิมพ์ลาย TRD นะครับ เดินเส้นด้วยลายสีแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยมาดูฝาเครื่องนะครับคันนี้ทำสีมาแล้วนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ ส่วนท่อ ID ท่ออินเตอร์นะครับ รวมถึงหม้อน้ำจะเป็นของอลูมิเนียมของเกรด304 นะครับ นี่แล้วก็จะมีของเล่นมี regulate นะครับ มี wastegate นะครับ แล้วก็เป็นกองเห็ดนะครับ กองแห้งนะฮะตัวนี้เปลี่ยนเทอร์โบมาแล้วนะครับ เป็นของอะไรผมไม่แน่ใจนะฮะภาพโดยรวมนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าสวยแอบซิ่งนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ขายอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ กับรถ Vigo Champ TRD ปี 2015 นะครับ ออกรถ 1,000 บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทนะครับ คันนี้ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ค่าประกันภัย และประกันหลังขายนะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้คันนี้นะครับ หรืออยากได้รูปเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0825581745 นะครับ และ ID ไลน์ร้านนะครับอัมโฮมคาร์1นะครับ และช่องทางเพจร้านนะครับ รถมือ 2อัมโฮมคาร์สะพาน 4 บ่อวินนะครับ และท่านใดที่สนใจอยากจะดูคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ